สวัสดีค่ะ หลายคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก หลังจากที่ได้ทำการสมัครสินเชื่อเพื่อคุณจากทางธนาคารออมสินไป กี่วันรู้ผล กี่วันอนุมัติ หากขึ้นสถานะรอดำเนินการต้องรอกี่วัน หรือขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการพิจารณาสินเชื่อ กี่วันรู้ผล วันนี้เราได้สอบถามไปที่ทางธนาคารออมสิน ทางธนาคารได้แจ้งมาว่า สำหรับคนที่ขึ้นสถานะรอดำเนินการ ระยะเวลาในการพิจารณาสินเชื่อขึ้นอยู่กับความพร้อมของเอกสารของเรา และจำนวนลูกค้าที่มีการติดต่อยื่นขอสินเชื่อในแต่ละสาขา กรณีที่เอกสารของเราครบถ้วน ทางหน่วยงานจะเร่งดำเนินการพิจารณาอนุมัติโดยเร็วที่สุด เมื่อได้ผลการพิจารณาสินเชื่อ เจ้าหน้าที่จะมีการดำเนินการแจ้งผลทันที ทั้งนี้ กรณีที่ลูกค้าติดต่อยื่นเอกสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอแนะนำให้รอผลการพิจารณา ผ่านช่องทางการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชัน MyMo และทางข้อความ SMS หรือสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินสาขาที่เรายื่นขอสินเชื่อ ทางเจ้าหน้าที่ยินดีตรวจสอบ และแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทุกคน ในส่วนของคนที่ขึ้นสถานะอยู่ระหว่างการพิจารณาสินเชื่อ ทางธนาคารแจ้งมาว่า หากเราได้ทำการยื่นเอกสารกับทางสาขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แนะนำให้รอ SMS ในการแจ้งผลการอนุมัติ หรือหลังจากยื่นเอกสารไปแล้วประมาณ 5 วันทำการ สามารถทำการตรวจสอบผลการอนุมัติสินเชื่อเพื่อคุณ ผ่านทางลิงก์เช็คสิทธิ์ของทางธนาคาร สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเราจะแปะเอาไว้ให้ หลังจากนั้นให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ และกดตรวจสอบเพื่อเช็คสิทธิ์ได้เลย และสำหรับคนที่สนใจสมัครสินเชื่อเพื่อคุณเพิ่มเติม ยังสามารถสมัครได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 วงเงินกู้สูงสุดรายละ 30,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 250 บาทต่อเดือน ดอกถูกเพียง 1.25% ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ในการขอสินเชื่อเพื่อคุณ 1. ต้องเป็นคนไทย 3. มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุผู้กู้และระยะเวลาในการชำระเงินคืน ต้องไม่เกิน 60 ปี ยกเว้น ลูกค้าที่เป็นลูกค้าเดิมโครงการสินเชื่อตามนโยบายจากทางรัฐบาล ที่ธนาคารคัดเลือก 3. มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอน และสามารถติดต่อได้ 4. ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของทางธนาคารออมสิน 5. เป็นลูกค้าเป้าหมายตามที่ธนาคารได้กำหนดเอาไว้ทั้งหมด 2 กลุ่ม ประกอบไปด้วย 1. เป็นลูกค้าเดิมโครงการสินเชื่อตามนโยบายจากทางรัฐบาล ที่ทางธนาคารมีการคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ ต้องมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีไม่น้อยกว่า 12 งวด และไม่มีหนี้ค้างชำระ หรือชำระหนี้ปิดบัญชีไปแล้ว 2. เป็นลูกค้าเดิม หรือลูกค้าใหม่ที่มีรายได้ประจำ ในส่วนของวงเงินให้กู้ยืม กู้ยืมได้รายละไม่เกิน 30,000 บาท ผ่อนชำระไม่เกิน 2 ปี หรือ 24 งวด มีการคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอก อยู่ที่ 1.25% ต่อเดือน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน สำหรับการจ่ายชำระเงินคืน ทางธนาคารออมสินจะมีการโอนเงินที่อนุมัติและหักบัญชี เพื่อชำระสินเชื่อผ่านบัญชีเงินฝากที่มีแอปพลิเคชัน MyMo สามารถชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นแบบรายเดือน ในกรณีที่ชำระล่วงหน้าสามารถชำระได้เพียง1งวดเท่านั้น หากชำระเงินงวดเกินกว่าที่ธนาคารกำหนด จะนำไปตัดชำระเงินต้นคงค้างทั้งจำนวน โดยมีรายละเอียดดังนี้ หากกู้เงินอยู่ที่ 30,000 บาท ส่งค่างวดอยู่ที่ 1,500 บาทต่อเดือน หากกู้เงินอยู่ที่ 25,000 บาท ส่งค่างวดอยู่ที่ 1,250 บาทต่อเดือน หากกู้เงินอยู่ที่ 20,000 บาท ส่งค่างวดอยู่ที่ 970 บาทต่อเดือน หากทำการกู้เงินอยู่ที่ 15,000 บาท ส่งค่างวดอยู่ที่ 730 บาทต่อเดือน หากกู้เงินอยู่ที่ 10,000 บาท ส่งค่างวดอยู่ที่ 485 บาทต่อเดือน และหากกู้เงินอยู่ที่ 5,000 บาท ส่งค่างวดเพียง 250 บาทต่อเดือน สำหรับคนที่สนใจสามารถทำการสมัครได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน โดยมีขั้นตอนและรายละเอียดดังนี้ 1. ให้กดเข้าไปที่เว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน www.gsb.or.th จากนั้นให้เลือกสินเชื่อเพื่อคุณ 2. ให้กดลงทะเบียนจองสิทธิ์ 3. อ่านรายละเอียด เงื่อนไข และกดยอมรับ 4. กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน และเลือกประเภทลูกค้า จากนั้นให้กดตรวจสอบ 5. กรอกข้อมูลส่วนบุคคลให้ครบถ้วน 6. อัปโหลดเอกสารประกอบรายได้ และหลักฐานประกอบกิจการ 7. เลือกสาขาที่ประสงค์ในการขอกู้ และ 8. จากนั้นให้ระบุตัวอักษรตามรูป แล้วกดยืนยัน หลังจากนั้น 2-3 วันจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อกลับมา เพื่อยืนยันการสมัคร หากใครมีข้อมูลสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคาร www.gsb.or.th หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร 02 299 8000 หรือสายด่วน 1115 ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ